สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อพามาต้มซุปสไตล์เซอร์เบียนค่ะ อากาศเย็นๆซุปสักถ้วยเนาะ ทำให้ร่างกายเราอบอุ่น ต้มจากผักสด กลิ่นหอมจากผักเช่นกัน รสชาติกลมกล่อม มาค่ะ มาต้มทานกันเองที่บ้านง่ายๆ อุดมไปด้วยสารอาหาร มาค่ะ มาดูค่ะ ตามมาเลย ผักพร้อมแล้วค่ะ ป้าทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ต้มซุปแบบเซอร์เบียน หวานน้ำจากผักสดๆ กลิ่นหอมจาก หัวเนี่ยหัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกละ หัวแป๊ชุม กลิ่นจะหอม เส้นแห้งทำซุปค่ะ ใส่ไปหัวแป๊ชุม ใส่หัวมันฝรั่งด้วย หอมหัวใหญ่ น้ำซุปหวานหวานกลิ่นหอมหอมใส่น้ำมันพืชนิดนึง ใส่น้ำระดับหูหม้อนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้ความดันภายในค่ะ ปิดฝาพร้อมต้มค่ะ หม้อความดันนะคะ ถ้าเขาเดือดเต็มที่เราต้องเบาไฟอยู่ไฟกลางนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่งผ่านไป สุกแล้วค่ะ ก่อนจะเปิดหม้อนะคะ เปิดน้ำเย็นเลี้ยงหม้อให้คลายความร้อนก่อน เพราะข้างในยังมีความดันอยู่ เขายังมีแรงดันอยู่ ต้องเปิดน้ำเลี้ยงให้คลายความร้อนก่อนค่ะ แยกผักออกมาให้เหลือแต่น้ำค่ะ เอาน้ำซุปไปต้มอีกทีนึง มาปรุงรสกันเลยค่ะ ป้าอ้อสะดวกใช้ผงเวเกต้านะคะ ใครมีรสดีก็ใส่รสดี มีคนอก็ใส่คนอก้อนค่ะ แล้วแต่สะดวก ผงเวเกต้า จะมีแครอท หอมหัวใหญ่ กระเทียม เครื่องเทศต่างๆนะคะ ผสมเรียบร้อยละ น้ำซุปมันเงาวับเลย ยังไม่ได้ใส่เส้นค่ะ รอน้ำเดือด รอน้ำซุปเดือดแล้วก็ใส่เส้น ซุปเซอร์เบียน ใช้ไก่ น่องไก่ สะโพกไก่ บางทีป้าอ้อก็ใส่ ปีกไก่ ชอบปีกไก่มากกว่า ใส่เส้นไปเลยค่ะ เส้น น้ำ3 ลิตร ป้าอ้อใช้สักประมาณ 6-7 กำมือค่ะ แต่วันนี้ไม่สะดวก ใช้มือกำ เทลงไปก็กะกะเอา ประมาณ 6-7 กำมือ ได้แล้วค่ะ ซุปที่ เต็มไปด้วยคุณค่าโภชนาการทางอาหารค่ะ ซุปสไตล์เซอร์เบียน เสิร์ฟก่อนอาหารหนักค่ะ อาหารกลางวัน อาหารกลางวันเขาจะเสิร์ฟซุปก่อน แล้วก็เสิร์ฟอาหารหนักตามหลัง น้ำซุปหวานจากผัก กลิ่นหอมจากผัก กินซุปร้อนๆค่ะ อากาศเย็นๆต้องกินซุป วอร์มร่างกาย ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ได้เมนูซุป คลิปหน้าจะมีอะไรติดตามไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ